นี่เวลาเราออกตัวจั่งซี้มันสิตึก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 
หัวเกียร์นี่สั่นเลยแม่นบ่
แม่นสั่นคลัตช์นี่ก็สิสั่นไปนำเลย
ครับ
นี่เวลาจอดจั่งซี้ต้องมีเสียงเดะมันจะแก๊ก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 เข้าเกียร์ไว้จั่งซี้มันสั่นเดะ
อืม
ตัวนี้สิบ่แทบสิบ่กระดุกกระดิกอะ
อืม
รถขึ้นเนียนกว่าเก่า
ขึ้นเนียน เดินเนียนไว้
แม่นเดินเนียนเนียนกว่าเก่าคันเร่งมันสมบูรณ์กว่าเก่าอะมันบ่ดิ้น
ของเก่ามันดิ้นไว้มัน
แม่นมันจะดิ้นจักหน่อย
มาแล้วครับผมคันนี้นะครับมีไฟโชว์นะครับผมเป็น P0089 นะครับผมตัวคุมแรงดันเชื้อเพลิงนะครับผมมีปัญหานะครับผม น่าเดี๋ยวเราเข้ามาจับดูก่อนครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ
นะครับ รถคันนี้มีอาการไฟโชว์มานะครับก็คือโค้ดแรงดันค้างเดี๋ยวมาเบิ่ง มอนเตอร์เกตอาจจะอ่านไว้นะครับ แต่ว่ามีโวลต์แรงดันท้ายรางนะครับ คือแรงดันมันค้างสูงนะครับ ปกติจะอยู่ประมาณ 1.4 ถึง 1.2 นะครับ 1.2 ถึง 1.4 ตอนนี้ตัวนี้ 2.48 2.5 นะครับ ก็คือแรงดันค้างแล้วมีเสียงเขกนำนะครับ เดี๋ยวทำการเช็คนะครับ นะครับ ถึงขั้นตอนการอัดไฟล์นะครับใกล้เต็มแล้วนะครับนี่ก็คือ remap ย้ายค่ายนะครับ พร้อมปิดโค้ดที่บ่จำเป็นนะครับอัดไฟล์แล้วเดี๋ยวออกไปลองกับลูกค้านะครับผมหลังจากที่ทำงานแก้ remap เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ออกมาลองรถกับลูกค้านะครับ มาลองรถก็จะมีไอ้เครื่องมือไอสแกนแบบนี้นะครับ หรือว่ามอนเตอร์เกตมาเบิ่งค่าวัดแรงดันต่างๆนะครับ หลักๆเลยคือมันเขกมันแม่นบ่อ้าย
แม่น
มันเขกแรงดันค้าง แล้วก็มีไฟโชว์มานำแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
นี่ก็ทำการยกเลิกปิดโค้ดไปให้ remap ใหม่นะครับ remap ย้ายค่าย รถมีแต่แปลงกระป๋องแม่นบ่ครับ
อ่า
เห็นเป็นกระป๋องแพ็กเกจแปลงมาแล้วกับท้ายรางยังบ่ทันเฮ็ด
ถ่ายล่างเป็นหนุนมา
หนุนมาโอเค
มีถ่ายล่าง กระป๋องแก้ววาว
ครับ
แค่นั้นล่ะ
ประมาณนี้หน่อย
แม่น
ใช้งาน ท้ายรางเฮ็ดมาแล้ว
เสียงเงียบ
เสียงมันต่างเก่าบ่
แม่นมันเงียบ
บ่แม่นรอบเครื่องมันต่ำกว่าเก่าบ่ ตอนนี้รอบเครื่องอยู่ไอ้750ตอนมานั่น900แม่นบ่ครับ
900
ครับ หรืออาจจะเพิ่มรอบเครื่องขึ้นเป็น900คือเก่าก็ได้คือกัน ความต่างนี่มันต่างจั่งใด
เวลาออกตัวมันบ่มีเสียง เวลาเราถอยเราหยังเนี่ยเสียงมันบ่มีอะ
อ๋อ เสียงเหมือนเสียงเขกจั่งซี้บ่ครับ
แม่นครับเสียงเขกเสียง
ออกตัว โยกรถจั่งซี้มันสิเขกแคกอยู่
แม่น
เสียงเขกนี่หายเนาะ นี่ ตอนมาไอ้แรงดัน CRP มันค้างอยู่100 100กว่า
แม่น
ตอนนี้มันปกติแล้ว34 35ตอนนี้คือปกติแล้ว ทำงาน remap แล้วก็ learning ให้ใหม่ ลองในการขับขี่เบิ่งมันสิต่างเก่าบ่ Air 400
รถขึ้นเนียนกว่าเก่า
ขึ้นเนียน
เวลา
เดินเนียนไว้
แม่นเดินเนียนเนียนกว่าเก่าคันเร่งมัน สมบูรณ์กว่าเก่าอะมันบ่ดิ้น
ของเก่ามันดิ้นไว้มัน
แม่นมันจะดิ้นจักหน่อย
ไฟแดงได้
เอาเข้าไปเรียงเลย
จั่งเข้าได้ แม่นครับ หลักๆเลยคือคันเร่งเนียน
แม่น
รถเดินได้เนียนกว่าเก่าแม่นบ่ครับ
เนียนกว่าเก่า
ของเก่ามันมีสะดุดบ่หรือมันจั่งใด มันหรือมันมาเป็นบางช่วง
มันก็สิมี แม่นสิ ขึ้นเป็นบางช่วงเวลาเราจุ่มนี่มันต้องรอแหน่จักหน่อย
อืม อ๋อ แรงดันก็โอเคอยู่200แรงดัน200 CRP รถใช้งานหลักๆก็ประมาณนี้แหละ
ขี่ดีกว่าเก่าอยู่
กับใส่กรองอากาศ แล้วก็ใส่กรองโซล่าพยายามเช็คดูๆเลยครับ
อันนี้เปลี่ยนทุกหมื่นโลอยู่
ครับโอเคถ้าเปลี่ยนทุกมื้อโลนี่โอเคอยู่ อย่าปล่อยให้มันตัน
นี่เวลาจอดจั่งซี้ ต้องมีเสียงเดะมันจะแก๊ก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 
เสียงมันสิมีเสียงเขกเวลาจอดเดินเบา
แม่น
แรงดันมันค้างมันก็เลยมีเสียงไง รอบเครื่อง750เพิ่มรอบเครื่องไว้หรือเอาจั่งซี้หรืออยากได้แบบเก่าบ่ถ้าได้แบบเก่าก็เพิ่มรอบเครื่อง900ก็แป๊บเดียว เพิ่มรอบเครื่องแม่นกับเรื่องควันจั่งซี้มักควันบ่ ถ้ามักควันก็อาจสิจูนเพิ่มอีกจั่งซี้นะครับหรือถ้าบ่เน้นควัน ก็ประมาณนี้ใช้งาน
ควัน บ่เน้น
ครับ
ว่ารถหนักเวลา อันนั้นควันแตกกระจายเลย อันนั้นบ่ค่อยมัก
มันก็อยาก เบรกแหน่แล้วอ้ายเครื่อง1,900
แม่นเอาส่ำนี้ล่ะกำลังงาม
บรรทุกหลายบ่ครับหนักบ่
ต่ำต่ำก็ 2 ตันเป็นอย่างต่ำ
2 ตัน อืม
เข้าเกียร์ไว้จั่งซี้มันสั่นเดะ
อืม
ตัวนี้สิบ่แทบสิบ่กระดุกกระดิกอะ
อืม
นี่เวลาเราออกตัวจั่งซี้มันสิตึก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 
หัวเกียร์นี่สั่นเลยแม่นบ่อ้าย
แม่นสั่นคลัตช์นี่ก็สิสั่นไปนำเลย
ครับ
มันสิบ่แบบนี้
เครื่อง1,900เอาไปบรรทุกจั่งซี้ การกินน้ำมันนี่มันเป็นจั่งใดอ้าย รู้สึกว่ามัน
ก็บ่ถือว่าปานใดเดะ ก็โอเคอยู่เพราะว่า
อยู่
บ่ได้แล่นไกลบ่จักอุบลศรีเกษจั่งซี้นะ
อืม ครับ
ก็ถือว่าได้อยู่ ถือว่าประหยัดอยู่
นี่ก็ลองเบิ่ง มันสิต่างเก่าบ่ ไฟล์ใหม่กับไฟล์เก่า
ครับ
ครับ ในส่วนเรื่องของ remap อัตราการกินน้ำมันนี่สิต่างเก่าบ่ อ้ายมาแต่ศรีเกษแม่นบ่ครับ
แม่น แล่นมาเอาผลไม้นี่ล่ะ
อืม
มาอยู่แต่ว่าเวลามันลัดน่ะเวลาสิเอารถจอดโดนบ่ได้นะ ปัญหามันคือมันใช้รถทุกมื้อ
ครับ
ถ้าบ่ได้มาแต่เช้าจั่งซี้ก็คือบ่ได้เฮ็ด
ครับ คือรถวิ่งตลอดแม่นบ่อ้าย
แม่นรถใช้งานตลอด
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงาน remap 1.9 รถคอกนะครับรถบรรทุก กะแก้ไฟล์ remap นะครับเป็นงานใหญ่ค่ายนะครับรถมีอาการก็คือไฟโชว์มากก็เช็คเป็นพวกแรงดันนะครับแรงดัน มีปัญหาก็ทำการ แก้แล้วก็ remap ให้ใหม่นะครับผม โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจงาน remap นะครับก็สามารถสอบถามได้นะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวรินทร์ครับผม ขอบคุณครับ